คาถาบูชาหลวงพ่อโสธร ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาล วินาศสันติ นักกาโร กุกุสันโธ สิโลมัชเช โมกาโร โกนาคะมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโปพุทโธ จะทะเวเนเต ทากาโร สีสักยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาล วินาศสันติ นักกาโร กุกุสันโธ สิโลมัชเช โมกาโร โกนาคะมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโปพุทโธ จะทะเวเนเต ทากาโร สีสักยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาล วินาศสันติ นักกาโร กุกุสันโธ สิโลมัชเช โมกาโร โกนาคะมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโปพุทโธ จะทะเวเนเต ทากาโร สีสักยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาล วินาศสันติ นักกาโร กุกุสันโธ สิโลมัชเช โมกาโร โกนาคะมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโปพุทโธ จะทะเวเนเต ทากาโร สีสักยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง ณทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาล วินาศสันติ นักกาโร กุกุสันโธ สิโลมัชเช โมกาโร โกนาคะมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโปพุทโธ จะทะเวเนเต ทากาโร สีสักยมุนี โคตโม ยกันเน ยกาโร อริยเมตไตโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง ณทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาล วินาศสันติ นักกาโร กุกุสันโธ สิโลมัชเช โมกาโร โกนาคะมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโปพุทโธ จะทะเวเนเต ทากาโร สีสักยมุนี โคตโม ยกันเน ยกาโร อริยเมตไตโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง ณทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาล วินาศสันติ นักกาโร กุกุสันโธ สิโลมัชเช โมกาโร โกนาคะมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโปพุทโธ จะทะเวเนเต ทากาโร สีสักยมุนี โคตโม ยกันเน ยกาโร อริยเมตไตโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง ณทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาล วินาศสันติ นักกาโร กุกุสันโธ สิโลมัชเช โมกาโร โกนาคะมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโปพุทโธ จะทะเวเนเต ทากาโร สีสักยมุนี โคตโม ยกันเน ยกาโร อริยเมตไตโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง ณทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาล วินาศสันติ นักกาโร กุกุสันโธ สิโลมัชเช โมกาโร โกนาคะมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโปพุทโธ จะทะเวเนเต ทากาโร สีสักยมุนี โคตโม ยกันเน ยกาโร อริยเมตไตโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธานะมามิหัง คาถาบูชาหลวงพ่อโสธรนี้ หมั่นภาวนาเป็นประจำ ป้องกันภยันตราย มีความสุขกายสบายใจ อีกทั้งกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ซื้อง่ายขายคล่อง มีเมตตามหานิยม นำมาซึ่งทรัพย์สมบัติมากมาย ขอให้ท่านทั้งหลาย เมื่อได้ฟังบทสวดนี้แล้ว กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นวิทยาทาน เป็นธรรมทาน ให้ผู้อื่นได้รับฟัง รับชม และขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ